โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่องดรุณบทที่ 32 ในระดับชั้นอนุบาล 3 สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher ธนิตา แจ่มจ่ายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกในสัปดาห์นี้สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆ หยุดยาวเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ที่สำคัญต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ และก็ไม่ไปในที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก teacher ค่ะ ก่อนอื่น teacher ขอลับสมองก่อนเลยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่าให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ด้วยตัวบรรจงนะคะเด็กๆ Number one ข้อที่ 1 teacher ให้คำว่า หรือค่ะ Number two ข้อที่ 2 teacher ให้คำว่า เหลือค่ะ Number three ข้อที่ 3 teacher ให้คำว่า ปลาค่ะ เด็กๆต้องเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลย เด็กๆต้องเขียนลงในสมุดเล่มสีเขียวนะคะ เขียนวันที่เดือนแล้วก็ปีพศค่ะเด็กๆ เด็กๆเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ teacher รอตรวจอยู่นะ ก่อนอื่น เด็กๆหยิบหนังสือดรุณขึ้นมาก่อนเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่บทที่ 32 ค่ะ บทสุดท้ายแล้ว เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน teacher ขอเช็คชื่อก่อนเลยนะคะ เอ๊เด็กๆมากันครบทุกคนครบทุกห้องหรือยังคะ เด็กๆช่วย teacher ตอบได้นะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ teacher ได้ยินเพื่อนๆช่วย teacher ตอบด้วย มากันครบทุกคนครบทุกห้องแล้ว งั้นเราไปอ่านดรุณพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆต้องชี้มือตาม teacher ด้วยนะ บอทอบททออีทีไม้เอกที่ เลข 32 ไทย บทที่ 32 ออาอากออูกู ไม้จัตวากู อากู อากู เขากำพร้าเตี่ยทำไร่ยา กะแม่อยู่ที่เหนือ อำเภอท่ามะกา ไปไม่สู้ไกลเท่าไร อยู่มาเขาว่ากะแม่ว่า แม่จ๋า เตี่ยแกทำไร่ยามาแต่ไหนแต่ไหน กำไรก็ไม่มีเหลือ ข้าจะใคร่ขอไปทำนากะเขาดู เผื่อจะดี แต่แม่หาไถหาวัวให้ทีได้ไหมจ๊ะ แม่ว่า โอ้ เจ้าอย่าเพ้อละทำไร่สิ
เมื่อเตี่ยเจ้าเขาทำ ใช่จะไม่มีกำไรเมื่อไรเล่า แต่ได้มาก็ใช้ไป ทีละไพสองไพเบี้ยเสมอๆ ใช้ไปไม่รู้ตัว ฉะนี้กำไรก็ไม่มีเหลือ นี่แน่เจ้ากู แม่เข้าใจว่า
ทำไร่ทำนา หรือค้าเหนือมาใต้ก็ดี ถ้ามีมานะ เข้าใจหา เข้าใจใช้ เสมอร่ำไป ละก็ แม้ได้กำไร เหลือไว้ในกระเป๋า แต่ทีละไพสองไพเท่านี้ ไม่ช้า ก็จะมีกะเขาได้ เจ้าดู เถ้าแก่อูสิ เมื่อแกมาแต่ซัวเถา ได้แต่เสื้อกะผ้ามา แกก็มาทำไร่ยาอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ แต่แกดีไม่ละหน้าที่ที่ตัวทำ เมื่อแกมาใหม่ๆ ถ้าแกอยู่เปล่าๆ ไม่ได้ไปไร่ แกก็ต่อโต๊ะ ต่อเก้าอี้ ตะกร้า อะไรอะไรก็ไม่ใคร่จะซื้อใช้ ได้กำไรมาเท่าไหร่ ก็เอาใส่กระเป๋าไว้ เถ้าแก่อูทำไร่อยู่ 9 ปีกว่าๆ มีกำไรเหลือกระเป๋า ช้าๆ ทีนี้แกก็มีกำไรร่ำไป ต่อมาแกก็ซื้อเรือโป๊ะ ซื้อแพเสา แพไม้ไผ่ มาไว้ค้า หาใคร ในที่เหล่านี้เสมอไม่ได้ เจ้าดูสิ นี่ก็เพราะมีมานะ เข้าใจหา เข้าใจใช้ มิใช่หรือ ก็แลเจ๊สัวไหนๆ ไม่ว่า เขาก็ใช้วิธีนี้แหละ เจ้าก็เถอะหนา ถ้าทำได้ฉะนี้ ไม่ช้า ปีก็จะมีกะเขาแน่ อากูรู้ในคำแม่ว่าฉะนี้ก็เชื่อ มีมานะ อยู่ทำไร่ยาต่อไป ไม่กี่ปีเขาก็ได้ดี เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อ่านตาม teacher ทันไหมคะ ก่อนอื่น teacher ขอเฉลยลับสมองก่อนเลยนะคะ
Number one ข้อที่ 1
คำว่า หรือค่ะ Number two ข้อที่ 2 คำว่า เหลือค่ะ Number three ข้อที่ 3 คำว่า ปลาค่ะ เอ๊ะเด็กๆเขียนกันถูกไหมคะ ที่สำคัญเด็กๆต้องเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ ลงในเล่มสมุดสีเขียวของ teacher นะคะ สุดท้ายนี้ teacher ฝากให้เด็กๆ ดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย